สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นั่นเองนะจ๊ะในคลิปนะครับผม Vanguard Zero วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดใหม่กันนะครับผมว่าในชุดนี้มีการ์ดใหม่อะไรกันบ้างนะครับนั้นจริงๆต้องบอกว่าในชุดนี้มีการ์ดใหม่อะไรต่างๆนานาเข้ามาเยอะมากๆนะครับนะใครที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถเรียกว่าไงเดี๋ยวสามารถเปิดนะครับหรือว่าอะไรเล่นก็ได้นะครับขออนุญาตเริ่มเลยเดี๋ยวมันนานนะครับเริ่มจาก Clan Oracle ติงตองได้ติงแต่ ติงแตงนะครับผมอ่ะ ตัวเริ่มมันให้มาอยู่แล้วนะครับนะBattle Sister นะครับWaffle นะครับตัวนี้ก็มี text Forerunner มี text หนึ่งเป็นในช่อง rear guard counter blast 1เอามันเข้าสู่ soul เปิดการ์ด3ใบจาก top deck ครับผมถ้า เปิดการ์ด3ใบนะครับจาก top deck call การ์ดที่ติด Battle Sister นะครับ1ใบแล้วก็ ตัวนี้unit นั้นบวก 2,000 นะครับแค่นี้เองเป็นตัวเริ่มไว้หาตัว นะครับแล้วก็ จะมีตรงนี้ปึ๊บเกรด1ครับผมจะมีตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวจำลอง dam นะครับผม Battle Sister Candy ก็ text เหมือนกันครับลงช่อง rear นะครับถ้า rear ถ้า damage เรามี4ใบหรือต่ำกว่า มันจะยิง dam ในสภาพคว่ำนะครับจบ turn ก็เอา dam 1ใบกลับเข้ากองนั่นเองนะครับตัวต่อมาครับเป็น Battle Sister Cream อันนี้มีเทคในช่อง rear guard ครับผมเมื่อ boost ให้ Battle Sister Cookie นะครับจะบวก 5,000 ก็เป็น boost เฉพาะของมันเนาะนะครับ soul blast 1จะบวก 5,000 นะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ตัวต่อมาจะเป็นเกรด2นะครับเกรด2 Battle Sister อ่ะตัวตี 12 ครับถ้า van ติด Battle Sister นะครับผมไม่มีอะไรมาก ตัวต่อมายืนหมื่นครับติด Battle Sister นะครับหลักๆก็เป็น main Battle Sister ตัวสุดท้ายครับเป็น Battle Sister นะครับ Caramel นะครับก็เป็นตัวยิง dam เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกรด3ก็จะมี Battle Sister นะครับFormate นะครับ Formate นะครับผมมีเทคแรกนะครับในช่อง vanguard limit break 4ครับผมถ้ามีการ์ดที่ติดชื่อ Battle Sister ในช่อง rear guard นะครับ3ใบหรือมากกว่าเขาได้ว่า2จั่ว2ใบครับผมแล้วมีเทคหนึ่งก็คือถ้ามีการ์ด4ใบหรือมากกว่าที่ติด Battle Sister ในช่อง rear guard unit จะบวก 4,000 นั่นเองนะครับก็ง่ายๆเลย ตัวต่อมาผมก็เป็น Battle Sister Cookie นะครับอันนี้ก็มีเทคในช่อง vanguard ครับผม limit break 4เมื่อโจมตีบวก 5,000 และมีเทคหนึ่งคือเมื่อมันลงช่อง van counter blast 2จั่ว1แล้วก็ทิ้งมือ 1 นั่นเองนะครับตัวต่อมาครับผมตัวนี้ไม่ติด Battle Sister นะตัวนี้ติด Megas นะผมไซลีเดอร์นะครับนะสไลเดอร์เนี่ยเมกัสนะครับเมื่อมาลงช่อง van ช่องในช่อง van ช่อง rear ครับเมื่อมันโจมตีจะบวก 2,000 เป็นตัวตี 12 ตี van นะครับแล้วก็เป็น Battle Sister นะครับโซ ซอฟเฟิลอ่ะซอฟเฟิลนะครับนะตัวนี้จะมีเทคเมื่อมันถูก boost นะครับในช่อง van ช่อง rear ก็ได้จะบวก 3,000 แค่นั้นเอง ก็หมดเท่านี้ครับของ Oracle Think Tank นะครับต่อมาเป็นของ Gold Paladin ครับ Gold Paladin ก็ไม่ได้มีเยอะนะ จะมีตัวเริ่มมาให้นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ Black Dragon Whip นะครับผมVortimer นะครับก็ตัวเนี้ยมีเทคนะครับเมื่อถูกนะครับ Vortimer นะครับร่างเกรด1 ride ทับนะครับจะเปิดการ์ด7ใบจาก top deck หาการ์ดนะครับที่เป็น Spectral Duke Dragon นะครับหรือ Black Knight Black Dragon Knight Vortimer นะครับขึ้นมือ 1 ใบนั่นเองนะครับก็เปิดก็ ride มันเป็นต่อเกรดอะเนาะ ride ทับเปิด 7 หา Vortimer ขึ้นมือนะครับแล้วก็เมื่อถูกนะครับ เมื่อใบนี้นะครับถูกตัวอื่นที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งมันอะ ride ทับมันจะลงช่อง rear แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีเทคหนึ่งครับพิเศษ unit นี้จะถือว่าเป็น clan ของ Shadow ได้ด้วยนะครับอยู่ใน deck Shadow Paladin ได้ด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นนะ แล้วก็จะมีตัวเริ่มอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ ที่ออกมาให้เล่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอสายโซ่นะครับผมมีเทคนะครับผมเมื่อ ride ทับถอยลงมาเป็น Forerunner มี text หนึ่งนะครับเอามันเข้าสู่ soul เลือก1ใบบวก3,000ครับผมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ Shadow Paladin เช่นกันนะครับ นะแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นเกรด1ครับผมเกรด1ใบนี้นะครับมีก็เป็นร่างแรกของ Vortimer นั่นแหละนะครับนะเมื่อถ้ามีเกรด0อยู่ใน soul จะบวก1,000นะครับเมื่อถูก ride ทับนะครับด้วยเกรด2นะครับ retire rear guard เรา1ใบครับผม call การ์ด2ใบจาก top deck มานะครับแค่นั้นเองเทคเหมือนการ์ดจริงเลยนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้นะครับผมเมื่อลงช่อง van ช่อง rear เอาการ์ดจากมือ1ใบเสียบเข้า soul นะครับแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีเป็นเกรด2เลยเป็นวอทิเมอร์ร่างเกรด2นะครับ Black Dragon Knight Vortimer นะครับถ้ามีวอทิเมอร์เกรด1อยู่ใน soul นะครับจะบวก 1,000 นะครับผมแล้วก็เมื่อถูก Spectral Duke Dragon นะครับผม ride ทับ retire rear guard เรา1ใบครับเปิด top deck call 2ใบอยู่ clan Shadow ได้เช่นกัน ตัวต่อมาครับผมก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับGigantech Commander นะครับตัวนี้มี text ในช่อง van ช่อง rear ครับผมถ้าเรามี rear guard 4ใบหรือมากกว่า unit บวก 3,000 แล้วก็อยู่ clan Shadow ได้นะครับสำหรับ Gigantech Commander แล้วก็ มีเกรด3เลย Spectral Duke Dragon นะครับผม Spectral Duke Dragon ครับมีเทคนะครับในช่อง vanguard limit break 4 once per turn เมื่อจบการ จอดต่อสู้ที่โจมตี vanguard counter blast 2ครับ retire rear guard 2ใบนะครับผมแล้วก็จั่วการ์ด1ใบครับผมแล้วก็ unit นี้สูญเสีย twin drive นะครับมันไม่รู้ว่ามันลบ drive ทิ้งไปเลยหรือว่าเหลือ drive เดียวนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับจนจบ turn แล้วถ้ามีร่างเกรด2ใน soul นะครับจะบวก 1,000 แค่นั้นเองนะครับแล้วก็สามารถ มันอยู่ใน clan Shadow ได้นะครับสุดท้ายกับตัวนี้นะผมกีกันเทคนะครับ Destroyer นะครับกีกันเทค Destroyer นะครับผมมีเทคเมื่อโจมตี vanguard ในช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะครับผมอาจจะบวก 2,000 แค่นั้นเองสำหรับกีกันเทค Destroyer นะครับอ่ะมาที่ clan ต่อไปกันนารุคามินะครับผมนารุคามิมีของมาเพิ่มนิดหน่อยนะครับมีน่าจะมีตัวเริ่มตัวเริ่มใช่ตัวเริ่มตัวนี้มาให้นะครับมีเทคแรก Forerunner ครับเทคนี้นะผมก็มีเทคหนึ่งก็คือดูดินนี่ห้าม boost ให้ rear guard ตัวเนี้ยความเด่นของมันคือพลังมันได้ 6,000 เลยมัน boost ให้ van มันก็คือ 6,000 ถามว่าดีไหมถ้าสมมติ clan ยืนหมื่นอ่ะค่อนข้างจะน่ากลัวนะถามว่าทำไมถึงน่ากลัวถ้ามันไปเล่นกับวอร์มิลเลียนนะครับหรือตัวที่unit ที่เป็นเกรด3ยืน 11,000 อย่างเงี้ยอย่างจริงๆอ่ะควรจะเป็นวอร์มิลเลียนอ่ะมันจะเห็นภาพชัดมากถามว่าทำไมถึงเป็นวอร์มิลเลียนเพราะว่าวอร์มิลเลียนใน text ของ Vanguard Zero อ่ะมันโจมตีแล้วมันจะบวก 3,000 ทำให้มันติด 14,000 แล้วก็ตัวนี้ boost อีก 6,000 มันจะเป็น 20,000 พอดีถ้าฝั่งตรงข้ามยืนพวกเรียก Vanguard ตัวที่ยืน stat แค่10,000เดียวอ่ะมันสู้ไม่ได้นะครับมันตีเท่ากับตีขอแบบพลังเยอะมากนะครับนะโอเค ตัว เกรด1ไม่มีครับ มีเกรด2ครับผม มีตัวนี้นะครับ Storm Bring Dragon นะครับ ตัวนี้มี text ช่อง van ช่อง rear ครับผมนะ text เมื่อโจมตี hit counter blast 1เปิดการ์ด5ใบคอยไปหาเกรด3 1ใบขึ้นมือนะครับ เปิด5หา3เมื่อตีฮิตตัวต่อมาครับผมตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนชื่อนะครับ มันบอกว่าในช่อง rear guard ครับผม ถ้า vanguard เราเป็นเผ่า Noble นะครับ soul blast 1ใบก็ตัวนี้จะชื่อเหมือน vanguard เราแค่นั้นเองนะครับ ถามว่าเอามาเล่นกับอะไร เอามาเล่นกับพวกอินโดนานะครับนะ มันไม่ใช่อินทากับวายุไม่ใช่อินโดนาอินทากับวายุนะครับไอตัวอินทากับวายุเนี่ยมันจะมีในส่วนของเทคที่ว่าใช้ชื่อเหมือนกันหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้อง แล้วมันจะได้เทคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับนารุคามิออกมาน้อยนะครับอ่ะตัวต่อมาครับผมไอเนี่ยมันอินดรา มันอ่านอินดรานะครับในช่อง vanguard ครับผมเมื่อมันโจมตี vanguard counter blast 1ครับ unit นี้บวก cri ตามจำนวนตัวมันนะครับนะตามจำนวนตัวที่ใบอื่นนะครับที่ชื่อเหมือนมันตาม จนจบการต่อสู้ก็คือง่ายๆถ้าใครชื่อเหมือนมันก็จะบวกที่อารมณ์เหมือนการ์ดจริงที่เป็นเนอเรต้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่วันนี้บวกไอ้นี่แล้วก็เมื่อ unit ที่โจมตีจะบวก1,000นะครับตามเผ่า เมื่อ ใน turn ของเรานะครับ unit จะบวกพลัง 1,000 นะครับให้กับเผ่า Noble ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเทคหนึ่งครับก็เป็นวายุนะครับวายุก็เทคเดียวกันนะครับนะขอเรียกว่าวาขอเรียกสั้นๆว่าวายุไปเลยนะครับตัวนี้ก็เมื่อตี counter blast 1มันจะบวกหมื่นไอตัวนั้นบวกคีใช่ไหมตัวนี้ได้แค่บวกหมื่นนะครับนะตามตัวมันเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ตัวเนี้ยมันไม่สามารถกดเทคได้ถ้าพลังไม่ เขาเรียกว่าไงถ้าพลังแบบยังตีเขาเข้าอยู่มันยังกดไม่ได้แล้วก็จะบวก1,000นะครับผมเหมือนกันตาม Noble นะครับนะ ให้ Noble ใบอื่นนะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับของนารุคามิง่ายๆครับต่อมา โนวากับเริ่มมีไหมวะ ขออนุญาตดูโนวานะเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะมีแต่ก็ อารมณ์เหมือนจะไม่มีอ๋อมี ในคลิปที่แล้วเรา น่าเราจะลืมพูดโนวาแกปเลอร์ไปเลยนะครับ นะมันมีใช่ไหมมันเพิ่งเข้ามา คือบางโนวาแกปเลอร์เราก็มีบางใบนะครับที่เราไม่ได้แบบใส่ใจกับมันมาก นะครับ <coughs> น่าจะเป็นใบนี้นะครับ นะมีไอตัวเนี้ยนะครับ Dead Army Plum นะ Plum นะครับตัวนี้มี text Forerunner ครับผมแล้วก็มี text นะครับ Red Dead Army ในช่อง rear guard นะครับ unit นี้บวก1ใบบวก 2,000 unit นี้บวก 2,000 แค่นั้นเหรอมึงทำได้แค่นี้นะ โอเค Dead Army ตายในหนองน้ำ อ่ะมี Dead Army ตัวต่อมาครับ Dead Army Bishop นะครับก็ที่พวกนี้มันคือตัวหมากรุกนะถ้าใครแบบ <coughs> ไม่ รู้นะครับผม Dead Army Bishop นะครับมี text counter blast 1เขา stand rear guard ที่ติดชื่อ Dead Army 2ใบช่อง rear guard แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก ตัวต่อมา ใบนี้เป็น Storm ไอ Stonic Holic นะครับ ตัวเป็นตัวจำลอง dam ครับผม แค่นั้นเอง ลงช่อง rear แล้วก็ยิง dam ใส่เราจบ ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลย จำลอง dam เฉยๆ แล้วก็จะมีในส่วนของเกรด2เกรด2จะมีวานิลา Dead Army Rock นะครับ แล้วก็มีในส่วนต่อมาเป็น Dead Army Knight นะครับ Dead Army Knight ก็บอกว่าเมื่อมันลงนะครับในช่วง main phase นะครับ stand Dead Army ในช่อง rear guard 2ใบแค่นั้นเอง ก็จับขึ้นจับลุกจับนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นตัวยิง dam นะครับของโนวาแค่นั้นเองไม่มีอะไร นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตระกูล Dead Army นะครับ ก็จะมีส่วนDead Army Cosmo Lord นะครับ ตัวใหญ่ของมันนั่นแหละ Dead Army Cosmo Lord มี text ในช่อง vanguard ครับผม Limit Break 4 Counter Blast 2ครับ stand rear guard 4ใบหรือstand all rear guard นะครับ ถ้า 4 ใบหรือ ทั้งหมดเหรอนะครับ unit นี้จะบวก1 cri จนจบ turn ก็ rest ทิ้งไปหมด และมีเทคหนึ่งครับ rest 2ใบที่เป็น Dead Army ในช่อง rear guard unit บวก 5,000 ครับผม แล้วก็ ถ้า unit แล้วก็จนจบ turn cost life เป็น ultimate กับตัวนี้ cost life ได้ด้วยนะครับนะกับไอตัว ร่างแรกของมันร่างแรกของมันคือเจ้าตัวนี้Dead Army ตัวไหนวะ Dead Army ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ร่างแรกตัวนี้คือตัวนี้นะครับนะใช่ไหม Cosmo Lord น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Cosmo Lord ตัวนี้นะครับ โอเค อ่ะ มาที่ตัวอื่นนะครับ ก็จะมี Dead Army Commander Dead Army Commander ก็ง่ายๆครับ เช็ค3 stand ตัวมันนะครับ เทคจะเหมือนพวกเกรด2และต่อมาก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับเกรด3นะครับ เมื่อโจมตี vanguard ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้จะบวก2,000นะครับ ไม่ยากไม่ยาก นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมโมไอนะครับนะโมไอ the Great นะครับ ก็ถูก boost จะบวก 3,000 นะครับนะ ก็ แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรของ Nova Grappler Nova Grappler หมดแล้วไปที่ Dark Irregular กันต่อเลย Dark Irregular นะครับผมก็จะมีตัวเริ่มตัวใหม่น่าจะเป็นตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มี skill ง่ายๆครับ มีอันแรกเป็น Forerunner อันที่ 2 เป็น text ในช่อง rear guard Counter Blast 1นำมันเข้าสู่ soul นะครับ ก็เลือกการ์ดเกรด 2 หรือต่ำกว่า 1 ใบจาก deck เข้า soul แค่นั้นเอง อันนี้คือเลือกเลือกดึงไปเลยนะครับ ตัวต่อมาโครนนะครับ หลายๆคนรู้กันในนามว่าโครน ตัวนี้มีเทคนะครับผมใน soul เรานะครับผมเอามันทิ้งลง drop zone ก็คือถอดมันออกนั่นแหละ soul charge 2นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงครับ Yellow Bolt ครับในช่อง van ช่อง rear rest soul charge 1นะครับ แล้วก็จะมีรถผีนะครับรถผีบอกว่า ในช่อง rear guard ครับผมใน turn เรา unit จะบวก 2,000 นะครับผมตาม Demon Bite of the Wishing Horse นะครับ ก็คือ Demon Bite of the Wishing Horse ก็คือตามตัวมันนะครับผม ถ้ามี 3 ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก1 cri นะครับผมนะก็ถือว่าเก่งนะจริงๆ แล้วก็มีอีกอันนึงครับเป็นเทคนะครับ ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้ครับ เมื่อนี้ลงนะครับ หา Demon Bite of the Wishing Horse นะครับTo จากใน deck เหรอนะครับ add Add this unit เมื่อไอแวนเมื่อลง เพิ่ม อ๋อ มันเพิ่มตัวมันเองเข้าไปใน deck ได้ด้วยเว้ย นะครับน่าจะแบบ Copy ตัวมันเข้าไปใน deck แล้วอันนี้น่าจะเปลี่ยนเทคเยอะเลยแหละ เพราะอันเก่ามันเล่นกับรถตัวมันเอง อ่ะ ตัวต่อมาตัวนี้นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีและ unit นี้ boost ให้ hit vanguard soul charge 1แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ก็ boost ให้ hit van ตัวต่อมาครับผมลงช่อง van หรือช่อง rear นะครับสาม เอา ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลงเอาการ์ด1ใบ จากมือเข้า soul แค่นี้ไม่มีอะไร ตัวต่อมาครับ เป็นเกรด1ครับ ตัวนี้เป็นตัวยิง dam ของ Dark นะครับ แล้วก็ ตัวต่อมาเมื่อ unit นี้ boost นะครับนะตัวนี้ถ้า boost hit van อ่ะ boost hit อะไรก็ได้ขออภัย boost hit อะไรก็ได้จะดีดตัวมันกลับขึ้นมือแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เราไม่มีเฉยๆ เป็นไอ้เกรมโอเค <coughs> เกรด2นะครับ ก็จะมีตัวตีฮิตนะครับ ในช่อง van ช่อง rear ตี hit อะไรก็ได้ counter blast 2จั่ว1นะครับ อันนี้ก็เทคทั่วๆไป อ่ะ Emblem ไม่ใช่ Ember Emblem Master มาแล้วนะครับ ในช่อง van ช่อง rear นะครับ ตี hit counter blast 1 soul charge 3นั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีตัวนะครับ ในช่อง vanguard rear guard ครับ เมื่อมันลง counter blast 1หาการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากใน deck เข้า soul อันนี้ก็ เลือกเลยแหละนะครับ อันต่อมานะครับ skill bus ถ้าใน soul ในช่อง van ช่อง rear ได้ ถ้าใน soul เรามี 6 ใบหรือมากกว่าบวก 4,000แค่นั้นเอง แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้นะครับ ในช่อง van ช่อง rear เมื่อโจมตีนะครับ ถ้าใน soul เรามีการ์ด6ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ด1ใบ แล้วเอาการ์ดจากมือ1ใบกลับเข้าใต้ deck อันนี้เปลี่ยนมือ ตัวต่อมาครับ ตัวจำลอง dam ของ Dark ไม่มีอะไร แล้วก็รถผีครับผมHades นะครับ Call S นะครับ of the Wishing Horse นะครับ อันเนี้ยมันบอกว่าในช่อง rear guard นะครับผมใน turn เราอยู่จะบวก 2,000 ตามจำนวนตัวมันใน soul ถ้ามี 3 ใบหรือมากกว่ามันจะบวก1 cri แล้วในช่อง van ช่อง rear ผมเมื่อมันลงนะครับ มันจะเพิ่มตัวมันเองเข้าไปใน deck แค่นั้นเองนะครับ เก่งนะจริงๆ แก้เทคแล้วเก่งอยู่นะครับ ตัวต่อมาครับผมในช่อง van ช่อง rear เมื่อโจมตี hit vanguard นะผมเอาการ์ดจากมือเข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบก็เปลี่ยนมือนะครับ ตัวต่อมาครับผมในช่อง van ช่อง rear เหมือนกันเมื่อโจมตี hit vanguard นะผมถ้าฝั่งเรามี 4 ใบหรือมากกว่าจั่ว1อันนี้ก็เทคทั่วไปนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของเกรด3เกรด3ก็เป็นตัวใหม่ล้วนๆครับ อ่ะ อันแรกเบดวิงเลจี้เป็น triple นะครับ มันบอกว่าใน turn ของเราว่าผมถ้าเรามี soul 15 ใบหรือมากกว่าอยู่จะบวก5 15,000บวก2 cri นะครับ ก็เข้า turn มาก็มันตี 26,000 2 3 cri อ่ะเอาง่ายๆ และมีเทคหนึ่งนะครับผม เมื่อ unit นี้นะครับลงนะครับ ถ้าการ์ดที่ชื่อเหมือนกับเลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ rear guard เรา1ใบอ่ะ add มันเข้าสู่ soul นะครับ เลือกการ์ดที่ชื่อเหมือน rear guard ของเราจาก deck เข้าสู่ soul นะครับนะเลือกการ์ด3ใบนะ เมื่อเอาใหม่เมื่อมันลงนะครับ เลือก rear guard เรา1ใบ และเลือกตัวที่ชื่อเหมือนมันอ่ะ3ใบนะครับจากในกองการ์ดเอาเข้า soul ให้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นเทคของมันนะครับแล้วก็มี triple อีกใบหนึ่งครับอันนี้มีเทคนะครับในช่อง rear guard นะครับผมใน turn เราดูนี้บวก 2,000 ตามจำนวนตัวมันเองนี่แหละนะครับใน soul ถ้ามี3ใบหรือมากกว่าบวก1 cri แล้วก็ลง van ลง rear ก็ได้ก็ add ตัวมันเองเข้าสู่ soul แค่นั้นเองนะครับ add ตัวมันเองแล้วก็ร่าง 2ร่าง 1 เกรด2เกรด1ไม่เข้าสู่ soul เข้าสู่ deck นะครับนะจริงๆสายรถน่าเล่นนะครับเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวได้หรือเปล่านะครับต่อมาเป็น Dark Lord of Abyss ครับตัวนี้เป็นแค่ double นะจริงๆของแท้เป็น triple นะครับมี text ในช่อง vanguard ครับผม counter blast 2ทิ้งตัวมันเองนะครับแล้วก็ soul charge 2 unit จะบวก1,000ตามจำนวนการ์ดใน soul นะครับผมแล้วก็ถ้าใน soul เรามี6ใบหรือมากกว่าจึงจะบวก1 cri ด้วยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวต่อมาครับในช่อง van ช่อง rear ตี rear หรือตี van ก็ได้บวก2,000นะครับแค่นี้หมดแหละของ Dark สุดท้ายของ Pale Moon นะครับน่าจะ Pale Moon น่าจะสุดท้ายละ Pale Moon นะครับตัวเริ่ม ตัวใหม่คือตัวนี้ นะครับผม Girl Wu Catcher of the Greek นะครับ อันนี้มีเทคแรกเป็น Forerunner text ที่2นะครับในช่อง rear guard counter blast 1นำมันเข้าสู่ soul call การ์ด ที่ไม่ใบอื่นที่ไม่ใช่ call การ์ดใบอื่นเหรอที่ไม่ใช่ตัวเนี้ยจากใน soul เหรอ นะครับมันบอกว่า <coughs> นำตัวมันเข้าสู่ soul call การ์ดใบอื่น ที่ไม่ใช่โอเค call การ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่มันเข้าสู่ soul อันนี้ก็นะก็อย่างว่าไม่มันใช้วนได้นะครับเอากราการ์ดออกมาเล่นแทนใบต่อมาเป็นเกรด1ครับผมนะมี text ในช่อง rear guard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่เช็คได้นะครับ vanguard เรา boost นะครับเป็นเกรด3นะครับนำมันเข้าสู่ soul นะครับ call การ์ดที่ว่าเฟรม Fly Juggler นะครับจากใน soul call การ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่ Fly Juggler อ๋อตัวมันคือ Fly Juggler โอเคเมื่อมันจบการต่อสู้ที่ได้เช็คนะครับ vanguard เราได้เช็คเจอการ์ดเกรด3ปุ๊บ เอานำมันเข้าสู่ soul และ call ใบอื่นที่ไม่ใช่มันออกมาช่อง rear แทน ไม่งั้นมันจะ loop ได้นะครับใบต่อมาใบนี้มี text ในช่อง rear guard ครับผม counter blast 1นะครับ นำมันเข้าสู่ soul นะครับ call การ์ดนะครับใบอื่นที่ไม่ใช่ Magician of Quantum Mechanic ก็คือตัวมันเองนะครับจากใน soul นะครับแล้วก็ นำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul เมื่อจบ turn นะครับผมนะแล้วก็ถ้า call เป็น ให้ call เหรอตัวมัน จากใน soul นะครับก็คือ counter blast 1เอามันเข้าสู่ soul เอาใบอื่นที่ไม่ใช่มันออกมาพอเสร็จเอาใบมันเข้า soul นะครับโอเคเลยอ่ะ ต่อมาครับผม ใบนี้นะครับ มี text ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีเมื่อโจมตีฮิตนะครับถ้า boost นะครับตัวนี้มัน boost ให้ soul charge 1นะครับแล้วก็มีเทคต่อมาครับ ตัวต่อมานะครับในช่อง rear guard นะครับ retire ฝั่งตรงข้ามเหรอเมื่อ call Dead Arm ใบนี้ออกมาจาก soul call การ์ดจาก soul ลงในช่อง rear guard เมื่อ ออกมาแป๊บนึงนะขออนุญาตเมื่อ เรียงคำก่อน ให้ retire your Rear guard ฝั่งตรงข้ามเหรอ อันนี้ขอไม่มั่นใจจริงๆนะครับนะเมื่อ unit นี้ถูก retire จาก ฝั่งตรงข้าม จากใน turn ของฝั่งตรงข้าม call ตัวมันเอง call อะ the your soul ลงช่อง rear guard call ตัวเหมือนมันลงช่อง rear guard เหรอ ถ้ามันถูก retire ออกจากช่อง rear guard เหมือนกระโดดทับอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่า retire เนาะนะครับ โอเค ใบต่อมาอ่ะยังเป็นเกรดหนึ่งอยู่เกรดหนึ่งเยอะ เมื่อมันลงช่อง rear guard ครับผมตัวนี้ เมื่อมันลงช่อง rear guard จาก soul มันจะบวก3,000แค่นี้เองไม่มีอะไร ใบต่อมาครับเมื่อนี้ boost ให้ Nightmare Summer นะครับอาราควิสเหรอ soul charge 1ไอ soul blast 1อยู่บวก5,000นะครับ แล้วก็ใบต่อมาครับ ในช่อง rear guard เมื่อตีฮิตนะครับ ตีฮิตอะไรก็ได้ดีดตัวเองกลับขึ้นมือแค่นั้นเอง ใบต่อมานะครับ เป็นตัวยิง dam นะครับของเพลมูนนะครับ แล้วก็เข้าสู่เกรด2เกรด2อู้เป็น triple เลยนะครับ เมื่อนี้ถูก retire นะครับ ใน turn ของฝั่งตรงข้าม call ตัวมันจากใน soul ลงช่อง rear guard ลงแค่นั้นเองเหรอ งงมากเลยนะครับ มันน่าจะเป็นแบบถูกยิงหรือตีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ ในช่อง vanguard ผมเมื่อตัว ตี hit นะครับ counter blast 2จั่ว2ไอ้จั่ว1ขออภัยไม่จั่ว2นะครับ ตัวต่อมา ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้ครับเคาน์เตอร์ เมื่อมันลง counter blast 1นะครับหาเกรด2หรือต่ำกว่าจากใน deck เข้า soul แค่นั้นเองอันนี้ก็เป็นตัวเข้า soul เลย อันต่อมาครับผมเป็นตัวจำลอง dam นะครับเกรด2ตัวต่อมาเป็นช่องใน vanguard rear guard เมื่อโจมตีฮิตถ้าเรามี rear guard ใบอื่น4ใบหรือมากกว่า จั่วการ์ด1ใบ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ อันนี้เราไม่มีโอเค ตัวนี้ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ เราไม่ค่อยเปิดเพลมูนอะนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ น่าจะใช่นะ โอเค ใน turn ของเราครับผมถ้าเรามี soul ใน6ถ้าเรามีการ์ดใน soul 6ใบหรือมากกว่านี้บวก3,000แล้วก็ในช่อง vanguard เหมือนกันนะครับ ถ้าเริ่ม start main phase soul charge 1ครับผมส่องการ์ดนะครับ ให้เลือกว่าไว้บนหรือไว้ล่าง แล้วก็มี Mega Blast นะครับผมเมื่อเอาเลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เป็นเกรด1หรือต่ำกว่านะครับ ทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามเข้าสู่ soul แค่นั้นเอง อันนั้นน่าจะเป็นการ์ดเก่ามั้งถ้าจะไม่ผิดเราไม่ได้เปิด นะครับอ่ะตัวใหม่ครับ ของรูเคียนะครับ ในช่อง vanguard limit break 4ครับผม counter blast 2 call การ์ด เกรด0ถึง3นะครับ จากใน soul นะครับผม แค่นั้นเอง แล้วก็มีเทคหนึ่งครับผม เมื่อ rear guard ใบอื่นเข้าสู่ soul นี้บวก3,000นะครับ เมื่อ rear guard ใบอื่น เข้าสู่ soul เหรอ เออ ถูกดูดมา โอเค อ่ะ ตัวต่อมามี skill ช่อง vanguard Persona Blast นะครับ soul blast 2 call การ์ดจากใน soul เรา Soul blast 2 call from your soul call การ์ดใน soul เราอยู่นี้บวก3,000จนจบ turn นะครับ แล้วก็บวก3,000ให้ตัวนั้นจนจบ turn นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่ง limit break 4ตีบวก5,000 และอีกเทคหนึ่งเป็นเทคช่อง vanguard ลงมา counter blast 2เอาการ์ดจากใน soul call ลงมานะครับ แล้วก็อีกตัวนี้มีเทคนะครับเมื่อตี van ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้นะครับ เมื่อโจมตี vanguard จะบวก2,000นะครับ อ่ะ ตัวต่อมา ในช่อง van นะครับผมเมื่อเริ่มต้น main phase soul charge 1บวก2,000นะครับจนจบ turn และมีเทคหนึ่งเมื่อโจมตี hit นะครับ vanguard Mega Blast นะครับพอ Mega Blast ปุ๊บเอาการ์ดจากใน soul 5ใบ call ลงช่อง rear guard แค่นั้นเอง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง เมื่อเช็คได้ครับผมเจอการ์ดเกรด3นะครับ put your เกรด3ในช่อง rear guard เลือกเกรด3 1ใบในช่อง rear guard เข้าสู่ soul นะครับ call การ์ดใน soul ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ open rear guard นะครับแล้วก็บอกว่าในช่อง vanguard ครับผมเมื่อถูก boost จะบวก3,000แค่นั้นเอง อ่ะตัวต่อมาโหมันออกให้ถึงบล็อก9เลยนะครับ ในช่อง vanguard ครับเมื่อ unit เมื่อโจมตีนะครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบที่บวก6,000จบการต่อสู้และมีเทคหนึ่งในช่อง rear guard เมื่อโจมตีทิ้งการ์ดบนมือบวก3,000จบการต่อสู้แค่นั้นเองไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคหมดแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับนะขออภัยถ้าอ่านตะกุกตะกักหรือแปลพลาดนะครับก็เหมือนเดิมครับนะชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราฝากแฟนเพจด้วยครับผม VFT By TRAP Channel นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีสมัครเป็นสมาชิกใครอยากสนับสนุนเราเพียงเดือน35 บาทเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากร้านนิดนึงกับร้าน TRAP Shop นะครับใครสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านนี้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
TRAP Member ของเราในสัปดาห์นี้นะผมนะขอขอบคุณนะครับคุณจามิกรนะครับผมและคุณพจน์นะครับพี่สนภูมากๆนะครับผมที่สนับสนุนเราในสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณมากครับผม